ถ่ายปะ
ใช่
ลานที่มันมากนะครับ โคตรมันเลย
ผมว่ามันกว่าทางนู้นเยอะเลย
เลี้ยวเป็นตัว S แบบหลายจุดมากเลยสนุกมาก
โค้งยูเทิร์นยังมี
ผมอยู่เธอตรงนี้
จะกลับแล้วนะครับ ลงจากหลังเขาตาดโตนเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะใช้อีกเส้นทางหนึ่ง เรามีสองทางนะครับแต่ว่า ตอนท้ายจะไปเจอกันที่ตรงกระท่อมละกระท่อมของเจ้าหน้าที่ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูก่อนว่า ทางที่เรากำลังจะไปเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมนะครับ คราวคราวที่แล้วเราลงทางนี้นะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะพาไปทางใหม่ เดี๋ยวก็ไปจบที่เดิมเหมือนเดิม เรามีนะตุ่มมาเป็น navigator วันนี้ ห้ามพาหลงนะครับเน โอ้นะไปไม่รอใครเลยเนเรา หาทางก็ ตอนนี้มันเป็น ดินค่อนข้างแข็งนะครับกับหินที่แบบเราก็เป็นหินลอยนิดๆนะฮะเป็นทางลงยาวๆนะครับก็ใช้ความระมัดระวังในการลงด้วยแล้วกัน ปั๊บปั๊บ นะฮะโอ้โหนี่ลงลงทางแข็งนะฮะดินลื่นด้วย นี่ชันมากโอ้โหหินลอยเบาครับเบาเบา เบาเด้อเบา <laughs> โอ้โหโอ้โหหินหินหินทั้งนั้น โอ้โห ใช่ย่อยนะฮะ ทางโหด ใครใครไม่ชอบหินก็กลับทางเดิมนะฮะ แต่ตรงนี้หินเยอะหน่อยอะ ค่อยๆไป นี่ผมเอาเบาะลงสุดนะฮะ ตอนปั่นขึ้นจะลำบากนิดนึง ดูฮะดูวิว ภูเขาลูกนู้นจะเป็น อ่าบ้านท่าหินโงมนะฮะเลยไปก็เป็นมอหินขาวนู่นฮะนู่นนู่น ไม่รอกันเลยครับนะตุ่ม ไปอย่างเดียว <laughs> ตรงนี้เป็นกรวดซะเยอะนะครับ ทางค่อนข้างกว้าง ลงก็ ใครสามารถลงเร็วได้ก็ลงนะแต่ผมลงได้แค่นี้ โอ้โหนี่อ่ะนี่ไงไม่ค่อยอยากเลยดู นะฮะ ปั๊บ เข้ามาตรงนี้ดินแล้วเหลือมีแต่ดินอย่างเดียวเดี๋ยวดินดินดินล้วนๆ <laughs> อ่ะ รอสมาชิกสักครู่ ไปเราจะไปเรื่อยๆนะครับรอ สมาชิกด้วยข้างหลัง เนี่ยฮะทางลงโอ้โหกรวดล้วนๆครับ โอ้โหไม่อยากใกล้นะตุ่มเลย ผมมองไม่เห็นลายครับต้องห่างกันหน่อยแล้วกันเว้นระยะกันนิดนึงอ่า โอ้โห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  นี่ครับ อืมค่อยๆครับค่อยๆอันตรายครับอันตราย มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหค่อยๆครับค่อยๆอ่าตรงนี้ก็เริ่มเป็นดินนิดนึงอ่า ผมมานี่ประคองเบรกอย่างเดียวเลยนะฮะ ทางเราไม่ชินเราก็ค่อยๆไปแล้วกัน <laughs> โอ้โห เราไปก่อนแล้วใช่ไหม ห่างอยู่นะนะตุ่ม รอก่อนก็ได้ครับ
ช่วงแรกอันตราย
โอ้โหวิวอย่างสวยนะฮะตรงนี้ ก็ดูทางด้วยครับอย่าดูแต่วิว ครับดูดีๆครับทาง ผมว่าก็สนุกดีนะทางเนี้ยน่าจะมันกับทางเส้นนู้นด้วยซ้ำไป ค่อยๆคุมเบรกกันดีๆแล้วกันนะครับ ลงมาครับลงมาไหลขึ้นเนินสูงไปเลยด้วยน้ำหนักตัว <laughs> โอ้โหเนี่ยฮะอย่างชันเลยตรงนี้ ผม safe safe ดีกว่าตะกรวดครับตะกรวด <laughs> โอ้โหโอ้โห เร็วอยู่นะ ไม่มีใครตามผมมาเลย <laughs> โอ้โหใบไม้ถ้าทางจะไม่ค่อยมีคนสัญจรนะฮะใบไม้เพียบ โอ้โหเบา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  เดี๋ยวขออนุญาตรอสมาชิก <laughs> ไปต่อครับ ปั่นขึ้นไม่อยากปั่นขึ้นเลยก็เราเอาเบาะลง
ใกล้กันมากนะครับ
อยู่คนแรกสบายใจเมื่อกี้เนี่ย สมาชิกครบแล้วไปกันต่อฮะ นั่งขี่สบายสบาย ยืนขี่ก็เมื่อยเมื่อย <laughs> ขออนุญาตลงเบาๆบ้างนะฮะเมื่อกี้ สำหรับสาย downhill ผมว่าคงชอบอ่ะผมว่ามันค่อนข้างเร็วพอสมควรเลยทำทำความเร็วได้เยอะกว่านี้ แต่ผมใช้เบรกค่อนข้างเยอะเพราะไม่กล้าเล่นเล่นมากเท่าไหร่ ทางเป็นดินแข็งๆส่วนเมื่อกี้ผมว่ามันสนุกดีนะมันไม่ใช่หินลอยมัน มันไปได้เร็วดี ตรงไหนเป็นหินลอยมันก็น่ากลัวไปนิดนึงก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ <laughs> เรามากัน มีทั้งคนเร็วคนช้านะครับเราก็เลยต้องจอดรอกันทุกแยกไป เริ่มลงอีกแล้วนะครับลงลงมาลงมาโอ้โหโอ้โหมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูดลูดลูด หน่วยนะตุ่มครับเราสายเอนดูโรมอเตอร์คอร์ส <laughs> ไปไม่รอใครเลย ไอ้เบสก็โอ้โห บอกไม่มีคนอ่านไลน์ให้แต่มันไปไม่รอเลยอะ <laughs> เลื่อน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  โอ้ชัน โอ้โห โอ้โห มันนะครับผมว่ามันกว่าทางนู้นอ่ะ สนุกดี <laughs> โอ้ พักแป๊บเหนื่อย ใช้ความเร็วได้ค่อนข้างสูงนะฮะ ก็ คุมรถกันดีๆแล้วกัน เออโอ้โหดูมันไปไม่รอใครเลยอะ ผมก็ไปเรื่อยๆแล้วกันตามภาษา <laughs> โอ้โห ธรรมชาติสรรสร้างสวยดีนะฮะ จอดรอไหมเวส มา เหมือนจะเจอทางลงต่อ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับทาง ไม่เคยมานะฮะทางนี้ เบาๆแล้วกันดูทางไป เนี่ยฮะแล้วก็ ทางเหมือนเป็น single track อยู่ในป่า ผมว่าก็ สวยแล้วก็ สนุกดีนะฮะ ก็ ตอนนี้ป่ามันเริ่มเขียวนะฮะแล้วก็ดินมันก็เริ่มโดนก็ ทรายครับมันเริ่มโดนฝนชะไปหมดละตอนนี้มันจะมีแต่ดินแข็งๆทั้งนั้นเลย เนี่ยครับไปตามทางเรื่อยๆฮะ ไป โอ้หิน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 เบาเบาเบาได้เบา โอ้นะตุ่มแกรูดไม่สนใจใครจริงๆเลยนะตุ่ม อายุเยอะนะครับ เวลาไปแข่งจักรยานชอบแข่งกับเด็กเรื่อยๆนะตุ่ม ให้ลงรุ่นอายุตัวเองไม่ลงเขาต้องไปลงรุ่นเด็กกว่า อันนี้ก็ลงเบาๆครับไปเรื่อยๆสบายๆได้พักร่างกายพักขาบ้าง ค่อยๆขี่ไป โอ้ก็ทางเส้นนี้สวยดีนะมันคนละเส้นกับที่ผมเคยมา ผมว่ามันสวยดี เนี่ยโอ้โหลกเชียป่า โอ้ ถึงทางแยกครับจอดรอสมาชิก ไปกันต่อ อ่ะนำไป ข้างหน้าคือช่างอาร์ตนะครับ พิธีกรประจำรายการของเรา
แต่ตรงนี้มันไต่ขึ้นเยอะว่ะ
ใช่แต่มันจะไต่เยอะกว่าฝั่งนู้น แต่มันไม่ได้ไต่หนักเท่าไหร่ ขวานะครับขวา ขวามาขวามา ไปเบน โค้งขวาเบาๆ ขวาด้วยซ้ายโค้ง มีโค้งให้เล่นเยอะดีนะ ผมว่า ไอ้เจ้าตุนพลาดแล้วที่มันไม่มาวันนี้ บอกเลย พลาดอย่างแรง หินนะครับตรงนี้หินเจอหินอีกแล้ว อ่าช้าๆแล้วกัน เป็นระยะห่างกันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมองลายไม่เห็น เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุเอา โค้งโอ้โหโค้งอยู่โอ้โหนี่มันยูเทิร์นเลยนะเนี่ย ทำไมล่ะ ไม่อยากตามก็นำไปดิ <laughs> หลบกิ่งไม้กัน
เราเพิ่งเห็นเลย
<laughs> ห่างกันนิดๆนะฮะจะได้เห็นลายตามใกล้มากถ้าใครชัวร์ว่าตามลายคนอื่นแม่นก็แม่นตามไปนะผมไม่ชัวร์ผมชอบตามลายตัวเอง <laughs> โอ้ ข้างหลังว่าไงเอ่ย อ้าวซ้ายครับซ้ายมา ค่อยๆไป เก่าเหรอ ไม่ใช่ ยังไม่ถึงนะ โอ้โหลงล่องเลยชัวร์สุด ค่อยๆไปต่อฮะ ตามหลุมมา โอ้โห โอ้โหโอ้โห อ่ามาข้ามล่องไป ขอบอกได้คำเดียวว่าลายไทยนายพลาดแล้วลายไทยนายไม่ยอมมานายพลาดแล้ว ทางโคตรมัน
ใช่ปะ
ใช่
ทางที่มันมากนะครับ โคตรมันเลย
ผมว่ามันกว่าทางนู้นเยอะเลย
เลี้ยวเป็นตัว S แบบหลายจุดมากเลยสนุกมาก
โค้งยูเทิร์นยังมี
ผมก็อยู่เธอนี่
โดนเนื้อตุ่มบังอ่ะนี่ โอ้โหป่าตรงนี้ดูชุ่ม ชุ่มชื่นดีนะ แล้วเราก็มาถึง กระท่อมน้อยปลายนา ของเรา เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปก็ เป็นทางเดิมเหมือน กับคราวที่แล้วที่ผมเคยพามาแหละนะครับ ถ้าตุ่มไม่รอเลยเหรอ ถ้าตุ่มไปไม่รอใครเลย ถ้าตุ่ม โอเคครับวันนี้ ทางมันมาก เปิดทางใหม่ครับสนุก ไอ้ตุนนายไม่มานายพลาดแล้ววโรจบทริป
อ๋อจบทริปเหรอ่ะ
เอาเส้นทางใหม่ไง อันนั้นมันทางเก่าแล้ว